สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุปัฏฐานังเอตมังคลมุตตมันติอิมัสสะธัมมจริยายัสสะอโทสาทายัสมันติหิสกจังธัมโมโสตโบติ ขอนอบน้อมถวายความเคารพเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ด้วยความเคารพบูชายิ่ง ขอแสดงความนับถือพระวชิรวรคุณเจ้าวัดศรีรัตนธรรมาราม สหธรรมิกและท่าน สามเณรตลอดถึงญาติโยมผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลาย อุเทศบทที่ตั้งไว้ในวันนี้ก็คือ มาตาปิตุปัฏฐานังเอตมังคลมุตตมัง แปลว่าการได้บำรุงพ่อแม่เป็นมงคลยอดชีวิต อยู่ในมงคลสูตร หัวข้อที่11ใน38มงคล เนื่องในวันนี้เจ้าภาพที่มาถวายภัตตาหารเช้าเพลและน้ำปานะ คุณอัญชลีเจริญสิริ ก็จะขอ กล่าวคำอวยพรวันเกิดเบิร์ธเดย์ ว่า ดิถีวันศุกร์อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้ จงโชคดีมีความสุขบุญสะสม วันที่18เวียนมาเดือนตุลาคม บุญสั่งสมประสบสุขทุกคืนวัน ท่านถวายสังฆทานในวันนี้ จงเปรมปรีไร้โรคไร้โศกสัน มีปราชชนพี่น้องป้องชีวัน มีเงินพันแสนล้านทุกชาติไป ทั้งครอบครัวพ่อแม่และญาติมิตร จิตสงบพบพลังสุขสดใส มีแสงทองแสงธรรมค้ำกายใจ คนพิทักษ์รักใคร่ไม่ส่างซา ถ้ากระทำการงานใดให้สำฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชูใจให้เจิดจ้า มีเกียรติลาภไหลหลั่งดังธารา พระเมตตาจุนเจือเอื้ออาทร แม้อยู่แห่งหนใดในโลกนี้ สุขฤดีเกรียงไกรไม่ถ่ายถอนมีชีวิตเปล่งปลั่งดังจันทรขออวยพรส่งสุขทุกเมื่อเทิน ญาติโยมผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลาย คำว่าแม่ เราจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องมีแม่ คำว่าแม่เป็นคำพูดที่สั้นที่สุดแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจเหนือสิ่งใดทั้งหมดนะโยมเช่นสิ่งที่แสดงความขลังหรือความศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ยิ่งใหญ่มักจะมีคำว่าแม่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอเป็นต้นว่าแผ่นดินที่เราอาศัยยืนเดินนั่งนอนนั้นมีความสำคัญแค่ไหนสังคมมนุษย์ก็กล่าวยกย่องให้เกียรติแม่เรียกว่าแม่ธรณีบ้างแม่ปฐพีบ้างหรือน้ำที่เราใช้ดื่มบริโภคใช้สอย เพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้มีความสำคัญแค่ไหนสังคมก็ให้เกียรติเรียกว่าแม่คงคาบ้างแม่วารีบ้าง ส่วนบุคคลผู้มีหน้าที่สอนลูกสอนหลานชาวบ้านชาวเมืองก็ยกย่องให้เกียรติเรียกว่าแม่พิมพ์ของชาติบ้างหรือแม่ครูบ้างยกตัวอย่างมาเพียงเล็กน้อยเพื่อชี้ประเด็นให้เห็นว่าแม่นั้นมีอีกคำคำหนึ่งที่เป็นศัพท์ของทางบาลีน่าจะเป็นมาตานะ มาตาเป็นภาษาบาลีถ้าแผลงไปเป็นมารดาก็เป็นภาษาสันสกฤตแต่คนไทยเอามาใช้ว่ามารดาก็คือแม่นั่นแหละ มีความหมายเดียวกันกับแม่ ขอฝากบทกวีที่ท่านเจ้าคุณวัดบึงพระลานชัย หลวงปู่ใหญ่ ศรีจันทร์ นักเทศองค์ใหญ่ที่เคยมาเทศท่านให้คำจำกัดความเป็นภาษาเป็นคำกลอนไว้ว่า พระคุณแม่เริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิแม่ต้องทนอุ้มท้องดั่งทองใคร่จะนั่งลุกไม่ถนัดอึดอัดใจ จนลุได้ย่างเข้า9 เดือนปลายแม่เจ็บปวดรวดร้าวถึงคราวคลอดเจ็บตลอดกายาหน้าใจหายต้องล้มหมอนนอนโสมระทมกายเสี่ยงความตายแต่ละครั้งหลั่งเลือดนองเมื่อยามคลอดออกมาเป็นทารกแม่กกอดกล่อมไกวใจสนองป้อนข้าวน้ำนมสับประคับประคอง ป้องปัดให้ยุงริ้นไรไม่ไต่ตอม ยามลูกป่วยช่วยรักษาป้อนยาอยู่ความรักลูกยิ่งชีวิตจิตถนอมอดหลับนอนค่อนรุ่งแม่ก็ยอมเพราะแม่พร้อมใจพลีชีวิตตน ญาติโยมผู้มีเกียรติมีบุญทั้งหลายแม่นั้นท่านสอนให้ลูกจดจำด้วยการทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้ลูกได้สัมผัสเป็นฉัตรทองป้องกันภัย บวกกับพ่อที่มีคุณอีกมากมายยกกำลังสองตามหลักสี่ประการหนึ่ง แม่กับพ่อบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรพาคือเป็นอาจารย์คนแรกของลูกๆสองเป็นพรหมพรหมสีหน้าคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสามเป็นพระประจำบ้านประจำเรือนของลูกชายลูกหญิงที่จะต้องได้กราบไหว้บูชาสี่เป็นอาหุนยะบุคคลผู้มีคุณธรรมที่สูงสุดในบ้านในเรือน นี่แหละโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่มีเกียรติมีบุญทั้งหลายเส้นทางการทำบุญในข้อที่8หนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ประการว่าธรรมัสสวนามัยแปลว่าบุญสำเร็จด้วยการฟังเทศฟังธรรมอานิสงส์มากมาย อานิสงส์5ประการก็คือ1ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง2สิ่งใดที่เคยฟังบ้างแล้วแต่ยังสงสัยไม่เข้าใจชัดเมื่อได้ฟังบ่อยๆก็เข้าใจชัดยิ่งขึ้น3บรรเทาความสงสัยได้ดี4ย่อมทำความเห็นให้ตรงและถูกต้อง5จิตของผู้ฟังธรรมย่อมผ่องใส สมเด็จพระมหาวีระวงศ์หลวงปู่พิมพ์ธรรมทโรเจ้าวาดวัดศรีมหาธาตุบางเขนท่านได้นิพนธ์ไว้ตอนหนึ่งว่า มหาบุรุษกับวีรสตรีจะเกิดจะมีขึ้นได้นั้นต้องมีพ่อกับแม่เป็นผู้เชื่อมโยงเพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ จึงได้รับคำขนานนามว่าเป็นบัณฑิต จากบัณฑิตว่าเป็นพระอรหันต์ประจำบ้านประจำเรือนเป็นที่กราบไหว้บูชาเทิดทูนของลูกหญิงลูกชาย ท่านผู้ฟังผู้มีเกียรติทั้งหลาย ท่านจะเป็นผู้ที่มีเครื่องหมายแห่งความเป็นคนดีประดับไว้ในตัวตนนั้นจะต้องรู้จักบุญคุณและสนองตอบแทนคุณท่านสมดังพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งว่า นิมิตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตาแปลว่าความเป็นคนกตัญญูกตเวทีย่อมเป็นเครื่องหมายของคนดี สุดท้ายนี้ขออำนวยชัยให้พรตามบทกลอนต่อไปนี้ว่า ขอนอบน้อม ยอมถ่อมตนต่อบุคคลผู้สูงวัยเคารพนบกราบไหว้ได้รับพร4ประการอายุวันนะสุขภละแกร่งแรงกล้าหาญ เจริญยิ่งวัฒนาการ สุขสรานนิรันดรขอสรรพสิ่งมิ่งมงคลชื่นกมลเกษมสาร ทวยเทพอภิบาลทุกทิวาและราตรี ขออานุภาพคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงชำนะหมู่ภัยรี ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ทุกท่านเทินได้ชี้แจงแสดงมาพอเป็นสังเขปนัยสมสมัยได้เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุ